ไอ้สัตว์ไม่ได้เล่นตรงๆไหม
เขาเล่นเกมนี้มา10 ปีแล้วแต่เกมเปิด3-4 เดือน
เขาเล่นมานะจาก
เล่นยังไงวะ
จากอนาคตยังไง
เขาไอ้นี่ไง
อ๋อเขาเป็นโดเรมอนแหละ
เขาเล่นตั้งแต่เซิร์ฟที่ยังไม่ใช่เซิร์ฟจีนอ่ะ
เคยดูนี่ไหมฟิล์มออฟแกมบิตอะ
มีเซิร์ฟดวงจันทร์ เขาเล่นสมัยมีเซิร์ฟดวงจันทร์อนาคต
ฟิล์มออฟแกมบิตอะ
ก็ ลองไปดูเขาไลฟ์สดดูเมื่อ10 ปีแล้วเขาไลฟ์ทิ้งไว้อยู่อ่ะไปลองไปดูคุณดู
ไลฟ์แผ่นไหนอะ
เกมอะไรนะ
มีธนูเหรอ ไม่มี
The enemy has taken an objective.
วิ่งเข้าใครอ่ะ
มาแล้วครับเซอร์จอห์นครับเล็งผมมาก่อนเลยครับ <laughs> หนีก่อนสิครับ
The enemy is capturing an objective. The enemy has taken an objective.
แม่ง ทีมนั้นแม่งแต่ละคนแทงน่ากลัวชิบหาย
เราชนะได้มาเขาเยอะ
ติดเฉียววิ่งเพลินติด
จะทิ้งกันไม่ได้นะ เขาเถอะเมียแล้วเขาก็
โอ้ยล่วงล่วงล่วง ติดติดติด ไม่ติดแล้วไปแล้วออกไปแล้ว คุณพยาวัน
We are capturing an objective.
อันนี้ใครอ่ะดูเหล็ก
ผมดูเอง
ยูเคซี่
หัวกิ้วเก่า
อ๋อ ผมไม่รู้จัก
ได้
เอาอีกแล้วคุณ เซอร์จอห์นไม่หนีไปไหนเลย เจอกันตลอด
บิน
หนีไม่พ้นเจอโจทย์เก่าตลอด
ตรงกลางเขาทำอะไรกันวะนะ
อุ้ยนัวจัด
เรียบร้อยแตก
แพ้เฉย
โอ้จะแพ้เนี่ย โอ้ยล่วงเลย
นี่แหละคนนี้แหละเซอร์จอห์นกระโดดแทงหัวปึ๊กเรียบร้อย
นี่
เพยวันหาย
โอ้ยเขา
ทหารม้าเขาเยอะมาก
โอ้ย
แล้วเขาม้าแบบทำลายธนูงั้นเลยอะ
ชิบหายแล้ว แพ้
เซอร์จอนเขาโหดเกินเฮียคนบ้าเลยฆ่าห้าฆ่าหก
โอ้ย
ขาหลบแล้วเจ้า
We've taken an objective.
ดูทหารม้าเขายังไม่ตาย
โอ้ย เดี๋ยวลูกน้องตี
ทหารเขาเหลือเยอะเลย
โอ้ยเฮียไม่รอด
ทหารเกาะหนักๆใช่ไหม ม้าเกาะหนัก
The enemy is capturing an objective.
ผู้เล่นระดับหัวกิว
จริงอะ
อันนี้ถือว่า
ไปด้วยกันไงหอกเรา
We have lost an objective.
อันนี้ถือว่ารังแกผู้เล่นใหม่ครับ report
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ต้อง report
อย่างแม่น
โอ้โอ้เรียบร้อย
ต้อง report แล้วครับนี้
เซอร์จอนนี่แกแบบโคตรซิ่งนะซิ่งจัดสัส
ฝั่งเราได้เปรียบ ม้าเขาเยอะกว่า
อันนี้จูล่งเหรอ
แต่เจอหลัก สามตัว
เหลือคนเดียวแล้ว
ไม่เจอหรอก วิ่งสุดขนาดนี้
ผมว่าเขา ผมว่าเฟอร์จองเขาวิ่งมาจากแบบปกตินี่แหละผมว่า
แล้วทำไมเขาแทง แล้วทำไมเขาแทงโดนจุดทุกครั้ง
แม่งเอ้ย ถ้าเราเล่นเตียวเปาเยอะๆนั่นอาจจะชนะว่ะถ้าสักห้าตัว
เราไม่คิดว่าจะเจอเขาไง
แต่ตาหน้าก็เจออีก
ร่วงเลย
มาแล้วมาแล้ว
กูบอกเลยว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นงี้ตลอด
อาถรรพ์
นี่ไง เซอร์จอน เกิน
โอเค